สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่ที่สวนอีกแล้วนะ วันนี้แม่พาเข้า จิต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  นี่ค่ะเบนนี่ฮอปเป้ก่อนเลยวันนี้ เราสาย นี่ แต่วันนี้ไม่เหมือนวันเสาร์นะทุกคนการอุ้ย เดี๋ยวนะ มันไม่เหมือนวันเสาร์ถ้าเป็นวันเสาร์อ่ะมีความรู้สึก ลูกมันจะแดงกว่านี้ปะ นี่ เราก็เลือก เอาที่เราอยากกิน นี่ทุกคน มันก็มีนะแดงๆอ่ะ เบนนี่ฮอปเป้ ยานี่ไงเจอแล้วนะจ๊ะ นี่เป็นไง ได้เยอะนะก็นี่ มันก็มีลูกเล็กลูกใหญ่นี่ วันนี้หนาวค่ะ นี่ วันนี้หนาวจับกล้องมากินกันดีกว่า อุ้ย นี่ กลับกล้องมากินดีกว่า ยังไงล่ะ กลับกล้องยังไงล่ะ มาค่ะทุกคน เย็นมาก ทุกคน ลูกเขาก็เยอะนะ ไม่ใช่ไม่เยอะเอ้ย เห็นไหมการถือกล้องของแม่ อันนี้เป็นแม่นะทุกคนนะแม่แมว <laughs> บอกเลยว่ามันเย็น เราไปหาเจ้าหญิงสตรอเบอรี่กัน ต้องเดินเลือกนะคะ อาจจะเดินเร็วนิดนึง เพราะว่า เมื่อวานเขาน่าจะเปิดแบบเหมือนที่รัฐมาวันเสาร์วันนั้นน่ะ มันเย็นนะทุกคน อากาศมันเย็น เฮ้ยว้ายเจอแล้วทุกคนอ้าวไม่ใช่อันนี้มันสองลูกติดกัน <laughs> อืม มันเข้าล็อกเดิม อันนั้นที่แล้ว รัฐก็เลยไม่ได้วิ่งไปทางนู้นนะ อืม อืม แล้วมันปกติอะล็อกเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนมาเดิน เราจะกินหลายสายพันธุ์ผสมกันนะ เมื่อกี้อากิฮิเมะใช่ไหม แล้วก็ แวบมาที่ นี่ ลูกใหญ่เยอะนะ แต่ว่า เราอยากเลือกที่แบบมันแดงๆ ว้ายทุกคนดู อันนี้ลูกใหญ่นะ ลูกไม่เล็กนะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนที่เจออากาศหนาวรู้เลยว่า รสชาติของสตรอเบอรี่อ่ะ เย็นมาก เย็นเหมือนเราอยู่ในตู้เย็นอ่ะ บางครั้งรัฐก็ไม่ได้มองกล้อง <laughs> คือลูกนึงอ่ะ ให้กินคำเดียวอ่ะ ทำยากนะทุกคน นอกจากลูกเล็กๆเนี่ย อย่างเงี้ยได้ แต่ว่ามือเดียวนะ ต้องเข้าใจ วันนี้เจอลูกใหญ่ เย็นมากค่ะ นี่ทุกคน กินไม่ห่างนะ เดี๋ยวให้ดู ทุกคน เจ้าหญิงแดงมาก แต่ลูกเขาไม่ใหญ่นะ ไม่ยาว ไม่เหมือน มันแบบ มันเย็นอะ เย็นเจี๊ยบ อืม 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 โอ้ คุณดู แม่กินไปกี่ลูกแล้วจ๊ะ โอ้ ดูทุกคนดู ว้าย นี่ ว้าย เดี๋ยว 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 อันนี้จะกินให้ได้สองคำ อืม อืม
少し大きいです。
อืม หวานมาก อืม แดงมาก อืม เอ้ย ดู อืม อืม มันได้อ่ะ อืม คนดู หวานร้อยอ่ะ ตอนนี้บอกเลยนะเหมือนกินไอติม <laughs> มันแบบ เย็นเจี๊ยบ อืม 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 มีแต่ลูกใหญ่ๆ มันใหญ่มาก อืม อืม อันนี้คืออากิฮิเมะ อืม มันกินไอติม ความเนี่ยทุกคนดู ลูกมันแดงแบบแดงร้อยอ่ะ อากิฮิเมะ ดูดิ โอ้ แถวละลูก ไม่ใช่อะไรนะทุกคน มันเยอะ โอ้ย มันเหมือนกินไอติม เนี่ย ดูลูกเลย อืม อืม คนดู อืม มันเยอะจนแบบกินลูกไหนดีวะนี่ โอ้โห เสียงเด็ด เนี่ย วันนี้จะเป็นวิดีโอที่2คลิปนะคะ เดี๋ยวเราเอาวันนี้ไปไว้ เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์สดกันนะ พากินนะคะ
鳥の糞ではないことを祈る。
จะพากิน โอเคทุกคน ไป เราจะพาไปกินเฮาส์อื่นนะคะ ไปไลฟ์สดกัน ไปก่อนนะคะทุกคน วันนี้ได้กิน2สายพันธุ์นะคะ จะมีอากิฮิเมะกับเบนนี่ฮอปเป้นะคะ อยู่สวน US นะคะ ถ้าใครมาก็อย่าลืมแวะมานะคะ จะมี2สายพันธุ์นะ